สวัสดีค่ะ วันนี้ขวัญก็มีครีมมานำเสนอเป็นครีมของ The Rich One ค่ะ เป็นเซต Pretty Doll White Set ก็จะช่วยให้ผิวขาวสว่างใสมีออร่าสำหรับครีมตัวนี้ก็จะมีอยู่ทั้งหมด ห้า ตัวนะคะ แต่ว่า ห้า ตัวเนี้ยก็จะใช้ไม่เหมือนกัน ก็จะมีด้วยเป็นอันนี้เป็น Pretty Serum ค่ะ เป็นเซรั่มทาสำหรับกลางวันแล้วก็กลางคืน นี่ก็จะเป็นขวดปั๊มอย่างนี้นะ ก็กดง่ายใช้ง่าย แล้วก็สำหรับกลางวันนะคะ ก็จะต่อด้วยอีก สอง ตัวก็คือ Miracle Booster Cream ค่ะ ก็เป็นครีมใส่หน้านะ แล้วก็ต่อด้วยกันแดด นี่กันแดด คือครีมของเขาก็เคลมว่ากันแดดเนี่ยดีมาก เพราะว่ากันแดดเนี่ยใช้แล้วก็ไม่ต้องทารองพื้นเลย ก็มันเป็นกันแดดเนื้อใยไหมนะคะ แล้วสำหรับตอนกลางคืนเราก็ทาตัวนี้เหมือนเดิม Pretty Serum แล้วก็ นี่ Pretty Doll หนึ่ง กับ Pretty Doll สอง อันนี้เป็นตัวหนึ่ง อันนี้ก็เป็นตัวสอง แพ็กเกจเขาน่ารักมุ้งมิ้งอ่ะ น่ารักมากๆเลย สำหรับใครที่สนใจตัวนี้ อยากรู้ว่ามันเน้นที่ตรงไหนนะคะ ก็คือครีมของ Pretty Doll White Set เนี่ยจะเน้นตรงที่หน้าเงาสว่างใสมีออร่า หน้าคือจะแบบชุ่มชื่นอิ่มน้ำอย่างเงี้ย ก็คือเขาบอกว่าเหมาะสำหรับคนที่ผิวขาดน้ำ อยากจะเติมน้ำ แล้วก็เป็นแบบอยากให้หน้าสว่างใสมีออร่าอย่างเงี้ยค่ะ แล้วสำหรับขวัญขวัญก็ใช้มาเซตหนึ่งแล้วก็เขาเคลมว่าของเขาเนี่ยไม่ก่อให้เกิดการแพ้นะ ผิวแพ้ง่ายขนาดไหนก็ไม่แพ้ เพราะว่าเขาได้รับการคุ้มครองเยอะมาก นี่เขาก็เห็นไหมเห็นไหมแป๊บนึง กล่องเขาสวย เนี่ยค่ะ เขาได้มาตรฐานอะไรเยอะแยะมากมาย แล้วก็ราคาไม่แพงเลย หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ได้ครีมต้องสี่ตัวเนี่ย ถือว่าเป็นอะไรที่ถูกมากๆเลยเนาะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ติดต่อได้ที่ ไอ จี The Rich One นะคะ นี่เลย นี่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  โอเค เดี๋ยวขวัญจะทิ้ง ไลน์ แล้วก็ ไอ จี นะไว้ข้างล่างนะคะ บ๊ายบาย ไปแล้ว